สรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม สถานที่ตั้งถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริหารงานโดยนางวิมลรัตน์จันยาง ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอวาปีปทุม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน สาม ราย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมบ้านหลังเรียนจำนวน สามสิบสี่ ครั้งต่อเดือน มีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่งจุดสอง กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Colony Space หนึ่งจุดสาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านมาสคอต หนึ่งจุดสี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหนังสือของความสุข หนึ่งจุดห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหนังสือเสียง หนึ่งจุดหก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม หนึ่งจุดเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้ผ่านมาสคอต หนึ่งจุดแปด กิจกรรมสอนน้องลองทำกระต่ายแฟนซีจากลูกโป่ง หนึ่งจุดเก้า กิจกรรมสอนน้องลองทำกิ๊บติดผมรีไซเคิลจากฝาขวดน้ำ หนึ่งจุดสิบ กิจกรรมสอนน้องลองทำตุ๊กตากระต่ายจากผ้าขนหนูเป็นของชำร่วย หนึ่งจุดสิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือมือสองส่งต่อน้องในชุมชน หนึ่งจุดสิบสอง กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านสำหรับน้องหลังเลิกเรียน และ หนึ่งจุดสิบสาม กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านสำหรับน้องหลังเลิกเรียน สอง กิจกรรมครอบครัวและการอ่านจำนวน ยี่สิบสอง ครอบครัวต่อเดือน รวม หกสิบสี่ คน รูปแบบการดำเนินงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับครอบครัวภายในห้องสมุด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ด้วยการชวนน้องอ่านนิทานเล่มโปรด ฝึกอ่านและเล่าเรื่อง พร้อมทั้งฝึกทักษะการทำว่าวกระดาษเป็นของเล่นสำหรับเด็ก เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ เพิ่มความรักความผูกพันให้กับกลุ่มเป้าหมาย พ่อแม่และลูก สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีผู้รับบริการ เก้าร้อยยี่สิบสอง คน และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดร้อยหกสิบหก คนต่อเดือน รูปแบบการดำเนินงาน หนึ่ง หมุนเวียนหนังสือการดูแลสุขภาพเบื้องต้น การประกอบอาชีพของคนในชุมชน สอง จัดกิจกรรมขยายผลนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ตะกร้า คิว อาร์ Code สมุนไพรในครัว ห้องสมุด เอ อาร์ ห้องสมุดมือถือ เพื่อเรียนรู้การเข้าถึงห้องสมุดอย่างง่ายผ่านแอปพลิเคชัน สี่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวน ยี่สิบสาม ครั้งต่อเดือน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หกร้อยสิบ คน รูปแบบการดำเนินงาน เป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือล่องหน ตะกร้า คิว อาร์ Code เรียนรู้สมุนไพรในครัว กิจกรรมชวนน้องอ่านนิทานเสริมสร้างคุณธรรม กิจกรรมขยายผลนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมสร้างสรรค์การทำว่าวกระดาษ และสมัครสมาชิกห้องสมุดฟรี สี่จุดหนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสนุกปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาล ณ คลินิกพัฒนาการเด็กโรงพยาบาลมหาสารคาม สี่จุดสอง กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่านณลานสวนโรงพยาบาล สี่จุดสาม กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่านณห้องทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม สี่จุดสี่ กิจกรรมกระเป๋าหนังสือส่งเสริมการอ่านณตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม และ สี่จุดห้า กิจกรรมอ่านหนังสือในสวน ณ ลานสวนสุขภาพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ห้า กิจกรรมกระเป๋าหนังสือส่งเสริมการอ่าน ตามโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน สอง ครั้งต่อเดือน กลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการจำนวน เจ็ดสิบสาม คน และผู้ร่วมกิจกรรม สี่สิบสาม คน รูปแบบการดำเนินงาน หนึ่ง หมุนเวียนหนังสือการปรุงอาหารและวารสารการดูแลสุขภาพเบื้องต้น สอง จัดกิจกรรมแนะนำอาชีพสำหรับแม่ค้าในชุมชน หก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์จำนวน แปดสิบ ครั้งต่อเดือน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คนต่อวัน รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด คน รูปแบบการดำเนินงาน หนึ่ง แชร์ข้อมูลสาระความรู้วันสำคัญ ในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทางระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ แอล อาร์ แอล เอส เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ สอง จัดทำอีบุ๊กข้อมูลสาระความรู้และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน สอง ครั้งต่อเดือน เจ็ด กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ด้วยการให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนสื่อ ร่วมจัดกิจกรรมและประชาสัมพันธ์จำนวน หนึ่งร้อยสอง ครั้งต่อเดือน รวมสถิติการให้บริการภายในและภายนอกห้องสมุด ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ คิดเป็นจำนวนผู้รับบริการ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม คน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สองหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบ คน จบการนำเสนอขอบคุณและสวัสดีค่ะ